หิวไหมอยากกินอะไรเปรี้ยวๆไหม
อยากกินอะไรเปรี้ยวๆอยู่ครับ
ถ้าอยากจะกินเพลงอันนี้ต้องร้องนี่ก่อน พวงมะ
พวงมะนาวตัวน้องเป็นสาวมาตั้งแต่เมียลืมตา
ไม่เอาดีๆดิพวงพวงนี่พวงนี่
พวง
ไม่ใช่สิ
มันยังไงอ่ะ
พวงแบบที่มันเป็นพุ่มๆมันนะ
พวง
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 อย่างเงี้ยใช้เอาเงี้ยพวงมะนาว
พวงมะนาว
ไม่ใช่นี่
จะต้องเป็นยังไงอ่ะ
พวง
พวง
เนี่ยสอนยากจริงๆเนี่ย ตกลงผมผิดแล้วน้องผิด อ๋อเป็นพวงอื่นใช่ไหม
อ๋อเดี๋ยวเป็นพวงอื่นเดี๋ยวเป็นพวงมาลัย
นี่หนูออกมาทำไมเนี่ย
นั่นก็เหมาะนั่นน่ะสิออกมาทำไม
โอ้มันยังกินไม่ได้ตอนนี้
โยนแจกอะไรดีไหม
ได้นะ
กลัวคนหัวแตก
แล้วลูกไม่ใช่เล็กเลยเนี่ย
อะไรนะ อย่ามาเล่นมะนาวมันแพง
มะนาวมันแพงเก็บ
เก็บก่อน เอาไปจำนำก่อนแพงนักแพงหนา
มะนาวไม่ใช่ทอง มาถึงก็จำนำแล้วไง
อ๋อเห็นว่าแพงนักแพงหนาไง
ไม่แพงขนาดนั้น
อ๋อ
ก็อยากให้เราเก็บไว้แบบปรุงอาหาร
ปรุงอาหารได้ครับ
ครับผม
จะเอาแหวนก่อนก็ได้ครับ
มีมะนาวก็เล่นไม่ได้ด้วยเอาสิ
ขอบคุณครับ
ขอเวลาสักครู่นะครับสำหรับการทักทายแล้วก็ความเป็นกันเองสำหรับน้องๆด้านหน้าเวทีครับ
อะไรอะอะไร เฮ้ยมีมีดมาด้วย อะไรนะฮะ ล่าสุดเขาจะให้มีดมาผ่ามะนาวแล้ว
อ๋อ
โอ้ยของมีคมเก็บไว้ก่อนดีกว่าเดี๋ยวพลาดขอบคุณครับ
ใช่ ในวัดในวาด้วยเดี๋ยวผีผลักเข้าไปทำไงล่ะ
ใช่ เอาเก็บไว้ท้องแม่จะได้กลับบ้านไหมเนี่ยแม่ ขอบคุณครับ
แม่บอกให้เก็บไว้ในท้องแม่
เก็บไว้ในท้องแม่เอาแม่กลืนเลยแม่
แม่ แม่อยาก
กลืนมีดแล้วอะ
จะมีอะไรพิเศษมากมายนะฮะ แม่นี่ยิ่งอยู่จะยิ่งจะมีความสามารถเยอะขึ้นนะครับจะมีการกลืนมีดโชว์ซะแล้ว
แล้วกินน้ำถี่ทั้งยังฝุ่นเยอะ
ใช่ใช่ยังไงต้องรักษาสุขภาพด้วยครับทุกคนนะฮะ
ครับ ใช่ครับ เดี๋ยวขอเคลียร์เมื่อกี้ก่อนที่พี่ใหญ่บอกว่าเอาใครโสดส่งเสียงหน่อยเร็ว
ครับ เมื่อกี้
คนอื่นหนูไม่ติด
ไม่ติดใจแต่หนูติดใจใคร
พ่อหนูเอง
ทำไมอ่ะ จริงป่ะ คนโสดขอเสียงหน่อยแล้ว ก็ยังแอบวู้อยู่ดิอ่ะ
รู้อยู่เหมือนอยากห่างลูกห่างเมียไงไม่รู้ ช่วงนี้กลับบ้านเด็กแปลกๆด้วย
จริงป่ะ
จริง
มีจริงแหละ
ไม่รู้ ไปแทงสนุกที่ไหนบ้างไม่รู้
อันแหละ ตามกลับไปบ้านตามคอนี่มีแป้งนะ
ฮะมีแป้งเย็นตามหมูนะมัน
ไม่พอไปแทงสนุกอาจจะแบบเปื้อนตามมือแล้วไปป้ายคอก็ได้
ขอบคุณครับ ได้ครับโอ้ยชอบมากคำนี้
อะไรฮะ
ถ่ายรูปสักใบ
ยังดีนะ
อ่ะกล้องไหนกล้องไหนกล้องไหนอ่ะกล้องไหนเป็นหลานเป็นลูกอ่ะ
อ่ะ ตอนนี้ขอเวลากับ
โอเค
ไรอันถ่ายรูปสักบานหนึ่งก็แล้วกันฮะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับเก็บมะนาวไว้โอเค
ครับ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวถ่ายตรงนี้แล้ว
ขอบคุณครับ
ไปรับมาลัยทางนู้นด้วยนะครับ
ไหนจ๊ะ
ฝั่งนู้นครับ
ได้ครับ
เดี๋ยวตรงนี้ให้เรียบร้อยก่อนครับ ต้องขอเวลานะครับสำหรับพี่น้องที่มาร่วมชมนะครับก็บรรยากาศจะเป็นแบบนี้ตลอดเวลาคือมีการทักทายพูดคุยแล้วก็ร้องเพลงกับไรอันกาจบัญฑิตของเรานะครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ไป ได้ครับติดไว้ก่อนนะ โอเค ขอบคุณครับ จ้าเอามาเดี๋ยวร้องเพลงต่อสักเพลงหนึ่งก่อนแล้วกันนะฮะ
ได้ครับ
จัดมาเลยครับจารย์
เพลงนี้ครับเป็นเพลงใหม่ๆครับ
ขอบคุณครับ
ระหว่างนี้เต้นได้นะฮะ
คนสวยส่งเสียงหน่อยเร็ว มาขอบคุณครับ แรงดีนะแต่ปวดขานะ ขยันเต้นซะด้วยเรา แวบเดียวแค่ดู ก็ทำให้รู้ว่าเธอน่ะโดนหัวใจ อยากบอกเหลือเกินว่าเธอน่ารักแค่ไหน จะรีบตามไปก็มันไม่ดีไม่งาม ก็เลยแค่มองทำเป็นอ้อมค้อมทำเป็นว่าดูเฉยเมยจนเธอมาขอเบอร์โทรเข้าทางแล้วเอ้ยอยากบอกจังเลยถึงการให้รีบโทรมา เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแต่ว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้กลัวเอากลับไปใจเก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอถ้าแลกเบอร์โทร ใจคงขาดวิวหากเธอโดนเสียก็มีเบอร์ดีโทรไป รักแรกของฉันไม่รู้มีอีกเมื่อไร เอาใจแลกใจยังดีไว้ก่อนละดี เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแต่ว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝาก หัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอมาแลกเบอร์โทร
เงียบอยู่ทำไมนะขอเสียงหน่อยแล้ว มาเอาอีกแล้ว
เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสาย ว่าให้รอ แต่เบอร์เนี้ยจะได้ยินเสียงใจบอกว่า กำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอมาแลกเบอร์โทร เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแปลกแต่ว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า กำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอมาแลกเบอร์โทร ไปกัน